Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ และวันนี้นะคะเรามาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถถึงท่านเจ้าของรถกันนะคะ และคันนี้ค่ะก็จะเป็นรุ่นนี้กันเลยค่ะ JAECOO หก อี วี ของเรา สีเหลือง rare item กันแบบนี้เลยนะคะ สีเนี้ยสวยสะดุดตาโดนตาโดนใจจริงๆกันเลยนะคะ นี่เลยจี๊ดจ๊าดมากๆเลยค่ะ และที่เห็นสีเงาวิบแบบนี้ค่ะ พอปุ้มปุ้ยนะคะ และทีมงานเนี่ยล้างเคลือบสีกันให้อย่างดีกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีรถนะคะ นี่ค่ะกระจังหน้ากันชนทุกอย่างค่ะ เราดูแลกันอย่างดีเก็บงานกันให้กิ๊บกันเลยค่ะ ฟิล์มค่ะ เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ คุณลูกค้าก็เลือกความเข้มกันได้ค่ะ และคันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะคะ นี่เลยสำหรับคันนี้ก็ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันค่ะ เซรามิกอย่างดีกันเลยค่ะ มาดูสีด้านข้างกันนะคะนี่ค่ะ วิบวับมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะ หรือจะเป็นล้อแม็กพร้อมยางค่ะ เราก็ทำความสะอาดกันอย่างดีกันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ มาชมภายในกันนะคะสำหรับภายในค่ะทำความสะอาดค่ะ ปูพรมผ้ายางค่ะฆ่าเชื้อโควิดให้อย่างดีกันเลยแบบนี้กันเลยค่ะ งานกิ๊บกิ๊บเป็นแบบนี้กันเลยนะคะปุ้มปุ้ยพร้อมทีมงานค่ะ พร้อมดูแลค่ะ มาชมด้านหลังกันนะคะนี่สำหรับนะคะด้านหลังค่ะ แล้วก็ปูพรมผ้ายางทำความสะอาดกันแบบนี้เลยค่ะ พร้อมออกเดินทางกันแล้วค่ะดูแลใส่ใจกันเต็มที่กันเลยค่ะ เรามาตรวจเช็คความเรียบร้อยด้านท้ายกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหลังคานะคะ ฟิล์มกรองแสงนะคะ แล้วก็สีภายนอกค่ะ ทำความสะอาดกันเรียบร้อยแบบนี้กันเลยนะคะ มาชมด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายนี่เลยค่ะ ทำความสะอาดดูดฝุ่นปูผ้ายางกันให้เรียบร้อยแบบนี้กันเลยค่ะ และอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ปุ้มปุ้ยก็จัดเตรียมกันให้แล้วแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ หรือตัวสายชาร์จค่ะ แล้วก็มีให้ครบครันกันแบบนี้เลยค่ะ ดูแลความเรียบร้อยกันให้แบบนี้นะคะ ให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานได้ดูแลกันได้เลยค่ะและเราก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยไปพร้อมกันกับปุ้มปุ้ยแล้วนะคะสำหรับ JAECOO หก อี วี คันนี้ค่ะ งานกิฟงานเนียบให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานดูแลค่ะ ถ้าไม่กิฟไม่เนียบนะคะ ปุ้มปุ้ยไม่ให้เอารถไม่ให้นำรถออกกันไปเลยค่ะ และพร้อมเดินทางพร้อมส่งมอบถึง ท่านเจ้าของรถกันแล้วค่ะ ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ JAECOO นะคะ หรือ Omoda ค่ะ ให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานดูแลกันได้เลยนะคะ เบอร์ตรงปุ้มปุ้ย ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สอง สาม สี่ ค่ะ ฝากติดตามค่ะในช่อง YouTube กันด้วยค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ แฟนเพจ Facebook ค่ะ Omoda JAECOO โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นอัปเดตให้ติดตามกันค่ะ มีแต่งรถสวยๆกันด้วยนะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมปุ้มปุ้ยนะคะ ฝากกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ จะมี JAECOO หก อี วี ค่ะ แต่งให้ชมกันดุดุโหดๆ พร้อมลุยกันนะคะ และโปรโมชั่นจัดเต็มทุกรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Omoda หรือ JAECOO นะคะ ตอนนี้ส่วนลดแน่นๆค่ะสำหรับ เจ ซิก คันนี้ค่ะ ส่วนลดนะคะ ตอนนี้ถึง หก หลักกันเลยค่ะ หก หลักกันเลยนะคะ และของแถมยังครบครันเลยค่ะ เลือกเป็นของแต่งได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ เลือกเป็นเฉพาะชิ้นก็ได้ค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษโดนใจถูกสุดๆค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ จองออนไลน์ปลอดภัยได้รถชัวร์กับปุ้มปุ้ยค่ะทำไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ เอกสารก็ง่ายมากๆค่ะ โทรหาปุ้มปุ้ยปรึกษากันก่อนได้เลยค่ะ ทุกอาชีพออกรถได้นะคะทำไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านนะคะ ให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานได้ดูแลค่ะ และสำหรับคันนี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ